สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง Haas unbound อีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะเป็นเปลี่ยนหน้าคนใหม่นะคะ ทุกคนอาจจะไม่คุ้นกัน ถ้าได้ดูภาคต่อๆมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาดูว่าหนึ่งวันในชีวิตมหาลัยของเราเนี่ยทำอะไรบ้าง จริงๆวันนี้เราไม่มีเรียนนะคะ แต่เราก็ต้องไปทำงานนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปมอนะคะ อันดับแรกเลยเราก็อาบน้ำแต่งตัวไปนะคะ อันนี้เรากำลังแต่งหน้าโชว์เพื่อนๆอยู่นะคะ ว่าเราทำอะไรบ้าง แต่งหน้าเสร็จแล้วเราก็มาเลือกชุดกันนะคะ ว่าเราจะใส่อะไรไป วันนี้ก็เป็นลุคง่ายๆค่ะ เป็นเสื้อยืดกางเกงยีนพื้นๆที่ทุกคนใส่กันทั่วไปเลยค่ะ ก่อนจะออกจากห้องนะคะ เราก็ต้องเตรียมของนะคะ ที่เราจะเอาไปมอนะคะ ออกจากห้องแล้ว วันนี้แดดร้อนมากเลยทุกคน แต่เสื้อที่เราใส่คือทำให้ช่วยชีวิตเรามาก คือแบบเย็นมาก แล้วก่อนไปมอนะคะ เราก็ต้องมาแวะซื้อน้ำกันก่อนนะคะ วันนี้เราเลือกทานเป็นน้ำชาเขียวมะลิหวานน้อยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ นี่คือแก้วละ ยี่สิบห้า บาทเองค่ะทุกคน แล้วตอนนี้เราก็มาถึงมอแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำงานกันที่ห้องคอมนะคะ แต่ของในมือคือรู้เลยนะคะว่าจะมาทำอะไร อันนี้ถึงชั้นที่เราจะมากันแล้วนะคะ ก็คือชั้นสี่นะคะ แต่ตอนนี้เพื่อนเรายังไม่มีใครมานะคะ เราก็เลยต้องไปจองโต๊ะกันก่อน
อันนี้คือน้ำที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะคะ
แล้วรีวิวจมูกธรรมชาติหน่อยค่ะ
หายใจ
อืมดูทุกคนนะคะ ภาคใต้เด็กเด็กใต้มันจมูกโด่งกันนะคะอืมเออเอาดิ
เออ บอก
หันหลังหันหลังชี้อุ้ย
นี่
กิมมิกเหมือนกันนะคะ อ้าว
ไปดูหน้าจอเพื่อนที่บอกว่ามาทำงานกันดีกว่านะคะ
อ้าวแล้วเพื่อนทำงานเสร็จแล้วเหรอ
จอมาทำอะไรวันนี้
มาประชุมครับอุ้ยเฮียหน้ากูขอบตาดำมากเลยอ่ะเฮีย
ไม่ใช่อาจจะได้แสงเอามึงลองหันมาฝั่งนี้ไหม
โซมเหมือนเดิม ตากูไม่ไหวแล้วอ่ะ
มึงว่ามึงหน้าหน้ามึงโทรมปะ
มึงดูหน้ากูดิเพื่อนมึงดูตากูดิ
กูว่ากูโทรมกว่ามึงอีกนะ
มึงดูตากูดิไม่หมายถึงว่าปกติตากูนะ
กูเหมือนเพิ่งตื่นอ่ะ ไม่กูเนี่ย
เอามึงเพิ่งตื่นกูเชื่อ
เหมือนเพิ่งตื่น
ตากูปกติปกติหน้ากูใสกว่านี้เยอะเลยเฮีย
<laughs> เออเออไอตรงนี้อะมันมีเป็นเนื้อเป็น
เออ
กูจะถือไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยปวดแขน
รอยอยู่
เยอะชีวิต
นี่นะคะเพื่อนจะมาทำงานกัน
ทำอะไรอ่ะโอ้ทำดีกว่ากูอีกเนี่ยโอ้
ธรรมดา
ไหนจาบอกว่าจะมาทำงานคะอุ้ยตายเลยนะคะ
ไอ้เฮียทำมาผิดหมดเลย
ตายเลยนะ
เนาะ
<laughs> กลับบ้านกันดีกว่าค่ะมาเร็วมาเร็ว
รู้แล้วว่าที่ไหน
เรากลับดึกมากนะคะ เครื่องสแกนปิดแล้ว มาเร็ว
คำถามคืออะไรนะเมื่อกี้ฟังไม่ทัน
แต่ว่าเก็บค่าอะไรเพิ่มอีกปะ
น่าจะไม่ แต่จะมี
ลงลิฟต์กัน
แต่จะมีอันนั้นให้ ให้บริจาค อ่ากรมประมง
สงสัยมี
บริจาคหรือไม่บริจาคก็ได้ กูจะจอกซองกฐินสีขาวให้
อืม
กูจะให้ซองกฐิน
เอ้าแล้วถ้าคนมันมีเท่านั้นน่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนขึ้นรถใช่ปะกูจะจอกแจกซองกฐินให้แต่แล้วในซองกฐินมันก็จะมี
ตอนนี้เราจะไปไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่คิดว่าน่าจะกลับบ้าน
ไม่แล้วกูก็จะประกาศออกไป นายธนนนท์บริจาคหนึ่งบาท
นี่นะคะ
เออพี่อาร์ต
ไอ้จอม ไอ้จอมรอหน้ามาดิ
วันนี้พีอาร์
แล้วอันนี้เราก็มาส่งจอมนะคะ
ไปไหนครับ
มึงเคยมาทางนี้ไหม ถ้าเคย
มา ฮะ
ถ้าเคยก็ลงเลย
เคยดิ
บ๊ายบาย
มันถ้าเกิดอ่ามันเป็น
ติดคุยนะคนนี้
วินใช่ป่ะมันจะเข้าไปนี่แล้วก็ไปเลี้ยวออกทางนี้
นี่นะคะคุณจอม นี่จอมจอมจอมไปไหนจอมไปออกรถนะคะ แล้วเราก็กลับบ้านกัน แล้วก่อนจากกันไปนะคะ เราก็มาซื้อชานมไข่มุกนะคะ นี่ซื้อเป็นแก้วใหญ่เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะไปแค่นี้นะคะ เจอกัน อี พี ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย